ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับอ่าอ่าเรื่องของการตรวจเช็คนะครับเรื่องของนะครับแอร์ไม่เย็นนะครับลูกค้าก็ทำการรื้อมาตรวจเช็คในเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่เกี่ยวกับแอร์นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็นะครับรื้อเช็คนะครับทำการรื้อคอมแอร์ออกมานะครับทำการตรวจเช็คก่อนนะครับตรงนี้ โอเคนะ นี่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะอ่าสำหรับลูกค้านะครับที่มีปัญหาเรื่องของแอร์ไม่เย็นนะฮะหรือว่าอยากทำการตรวจเช็คแอร์ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สาม เก้า ครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ครับมา แก้ไขเรื่องแอร์ไม่เย็นครับก็ตรวจเช็คเบื้องต้นไปว่านะครับต้องเปลี่ยนคอมแอร์นะฮะ ช่างก็กำลังทำการถอดประกอบ ถอดคอมแอร์ออกมานะฮะ นี่นะครับ แอร์ไม่เย็นนะฮะ ทั้งระบบเลยนะครับเวลาเปิดแอร์มามีแต่ลมนะครับไม่มีความเย็น เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศการเปลี่ยนคอมแอร์นะครับแล้วก็ไปเติมน้ำยาแอร์ของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับ